สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับโมเดิร์นอีกแล้วนะคะ วันนี้เดิ้นจะไม่มารีวิวของต่างๆ แต่เดิ้นจะมาทำตามสัญญาที่เดิ้นเคยถามเพื่อนๆไปว่า อยากให้เดิ้นทำ fact about me ไหม ซึ่งคำตอบก็คืออยากค่ะ ก็วันนี้เดิ้นจะมาทำ สิบสอง fact เกี่ยวกับตัวเดิ้นทำให้เพื่อนๆรู้จักเดิ้นมากกว่านี้ค่ะ ซึ่งมาเริ่มกันที่ fact แรกกันก็คือชื่อเล่นของเดิ้นชื่อว่าโมเดิร์นค่ะ M O D E R N Modern ซึ่งชื่อนี้เป็นชื่อที่ได้มาจากแม่ก็คือแม่ตั้งให้ค่ะ คือเดิ้นไม่ได้แต่งอะไรเลยหรือคิดขึ้นมาเองเลยค่ะ คือแม่ตั้งมาให้ตั้งแต่เด็กเลยค่ะ แล้วก็ชื่อเล่นของเดิ้นก็คือตามหลักภาษา เขียนภาษาไทยใช่ไหมคะทับศัพท์อังกฤษก็คือเขียนอย่างนี้ค่ะ แต่ส่วนมากเดิ้นไม่ค่อยซีเรียสว่าจะเขียนยังไง เพื่อนๆจะเห็นว่าเดิ้นเขียนไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ ก็เดิ้นจะเขียนแบบนั้นแหละค่ะ ก็มันง่ายดีพิมพ์ง่ายดี เพราะว่าถ้าเขียนตามหลักจริงๆคือมันยาว เดิ้นเลยขี้เกียจพิมพ์เท่าไหร่นะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะเรียกเลย ซึ่ง ปกติที่บ้านจะเรียกเดิ้นว่าโม แต่ที่จริงชื่อเล่นจริงๆของเดิ้นคือโมเดิร์นก็คือที่บ้านเขาเรียกแบบคำ คำขึ้นต้น ส่วนเพื่อนๆที่โรงเรียนแล้วก็มหาลัยส่วนมากจะเรียกคำหลังกันก็คือเรียกเป็นเดิ้นแทน ก็หรือไม่ก็เพื่อนที่นี่ก็เรียกเป็นเดิ้นแทนค่ะ คือมัน ก็คือไม่ได้เรียกว่าโม ก็คือเรียกเป็นเดิ้นแทน ก็แล้วแต่เพื่อนจะเรียกเลยนะคะ แต่เดิ้นชอบให้เพื่อนเรียกว่าเดิ้นมากกว่า หรือไม่ก็โมเดิร์นไปเลยค่ะ ก็ อ๋อพูดถึง พูดถึง พี่น้องของเดิ้นก็มีชื่อสองพยางค์เหมือนกันค่ะ ก็ไหนๆว่าพูดถึงพี่น้องแล้วเดิ้นก็จะมาพูด fact ที่สองกันก็คือเดิ้นมีพี่ชายหนึ่งคนแล้วก็น้องสาวหนึ่งคนค่ะ ซึ่งอายุห่างจากเดิ้นแค่หนึ่งปีเองก็คือ one year gap ก็รู้สึกเหมือนเพื่อนมากกว่า ก็ตอนนี้เดิ้นอายุยี่สิบแปดใช่ไหมคะ แต่พี่ชายอายุยี่สิบเก้าน้องสาวอายุยี่สิบเจ็ดก็ห่างกันไม่เยอะ ส่วนมากก็ไม่ค่อยเรียกพี่หรอก คือไม่ค่อยเรียกพี่ชายว่าพี่ ตอนแรกๆ ตอนแรกๆแม่ก็แบบว่าไม่ชอบให้เดิ้นเรียกอย่างนี้แหละค่ะ ไปๆมาๆแม่ก็ไม่ได้ว่าอะไรแล้ว ก็น้องสาวก็ไม่ค่อยเรียกเดิ้นว่าพี่เหมือนกัน <laughs> ส่วนมากก็เหมือนสนิทเหมือนเพื่อนๆเลยค่ะ ก็ เออลืมบอกพี่ชายของเดิ้นชื่อไตเติลก็คือไตเติลนั่นแหละค่ะ แล้วก็น้องสาวของเดิ้นชื่อเมเปิลก็ หรือเมเปิลนั่นแหละค่ะ ซึ่งน้องสาวของเดิ้นก็มีเพจของน้องเองด้วยนะคะ นางทำเกี่ยวกับวาดรูปค่ะ ก็คือ ถ้าใครชอบวาดรูปสามารถไปตามได้นะคะ คือนางมีเพจทาง Facebook แล้วก็ Instagram ชื่อว่าเมโปเดี๋ยวเดิ้นจะขึ้นให้ ตรงนี้ก็ได้ค่ะ ก็เดี๋ยวจะใส่ไว้ที่ลิงก์ไว้ข้างล่างให้ด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจอยากตาม ซึ่งนางคนตามเยอะกว่าเดิ้นอีก <laughs> ก็ นางวาดรูปสวยมากก็ฝากฝากด้วยนะคะ ก็ มาต่อกันที่ fact ที่สามก็คือเดิ้นเป็นคนที่ไหน เดิ้นเป็นคนสุรินทร์โดยกำเนิดค่ะ ซึ่งเดิ้นจบจากโรงเรียนสิรินธร จังหวัดสุรินทร์ แล้วก็เรียนมต้นเรียนเป็น English Program น่าจะรุ่นแรกของ English Program ที่โรงเรียนสิรินธรเลยนะคะ <laughs> พูดไปก็เหมือนแก่เลยค่ะ แล้วก็ ตอนม.ปลายเรียนวิทย์คณิตแบบ เป็นโปรแกรมพิเศษติวเข้มวิทย์คณิตเดินจำชื่อไม่ได้ว่าชื่ออะไร ลืมไปแล้วคือมันนานมากๆเลยค่ะ มาต่อกันที่ fact ที่สี่กันค่ะ ก็คือเดินจบที่ไหน เดินจบปริญญาตรีที่พระจอมเกล้าธนบุรีคณะวิศวกรรมคอมพิวเตอร์หลักสูตรนานาชาติ แล้วก็เดินได้เกียรตินิยมอันดับสองค่ะ ก็เดินรู้สึกว่าเรียนจบมาได้ไงคือแต่ละวิชามันหินมากๆเลยค่ะ ทั้งวิชาแบบเขียนโค้ดต่างๆ แต่วิชาที่เกลียดที่สุดก็คือ Signal เดินเรียนไม่เข้าหูเลยค่ะ ก็คือไม่เข้าหัว ไม่ใช่แค่ไม่เข้าหู คือเรียนไม่เข้าหัวเลยค่ะ รู้สึกว่ามันยากมากๆ ก็แต่ก็ผ่านมาได้ด้วยดีด้วยดีนะคะ ก็คือไม่ได้ดีๆค่ะ คือจำไม่ได้ว่าได้เกรดเท่าไหร่แต่รู้สึกว่าผ่านมาได้ ก็โอเคเลยค่ะ ก็แต่ก็ได้มีอาจารย์ที่ชอบอยู่ที่มหาลัยนะคะ มีสองอาจารย์คืออาจารย์จูนแล้วก็อาจารย์บิ๊กได้รู้สึกชื่นชอบแล้วก็ปลื้มอาจารย์มากเลยค่ะ ตอนนี้ก็ยังปลื้มอยู่เลยค่ะ ก็ ใครที่เรียนอยู่ พระจอมเกล้าธนบุรีหรือบางมดฝากทักอาจารย์ด้วยนะคะ ถ้าเจออาจารย์เออน้องๆที่เรียนวิศวกรรมคอมพิวเตอร์นะคะ ฝากทักอาจารย์ด้วยนะคะ <laughs> โอเค ทุกคนมาต่อกันที่ fact ที่ห้ากันค่ะ คือเดิ้นเคยไปฝึกงานที่เยอรมันด้วยนะคะเอ่อได้รู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีเลยค่ะ ซึ่งการที่ได้ได้ไปฝึกงานที่เยอรมันนั้นนะเป็นเพราะอาจารย์จูนี่เองค่ะ ก็คือปกติคือมันต้องยื่นเกรดแบบ ตอนนั้นน่ะเหมือนว่ามีอาจารย์ท่านหนึ่งที่ว่าเราต้องมีเกรดสูงๆถึงจะได้ไปฝึกงานใช่ไหมคะ แต่อาจารย์จูนเขาไม่เน้นเกรดเลยค่ะ คืออาจารย์เขาแบบว่าใจดีมาก เลือกเลือกคนที่แบบเออ พอมีประสิทธิภาพที่จะไปทำงานได้อะไรอย่างนี้ค่ะ คือได้เลยรู้สึกว่าปลื้มอาจารย์มากๆเลยค่ะ คือที่เปิดโอกาสให้เด็กได้มีโอกาสไปฝึกงานต่างประเทศนั่นแหละค่ะ ซึ่งเดินก็ได้ได้ไปฝึกงานกับเพื่อนๆอีกสิบคน รู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ที่สุดยอดมาก แต่ตอนไปฝึกงานนั้นน่ะ เดินรู้สึกว่าไปเหมือนไปเที่ยวมากกว่าฝึกงานเลยค่ะ เพราะว่าเดินน่ะทำงาน เจ็ดวันใช่เอ้ยไม่ใช่เจ็ดวันห้าวันใช่ไหมคะส่วนส่วนวันหยุดเสาร์อาทิตย์อะส่วนวันหยุดเสาร์อาทิตย์เดินไปเที่ยวทุกเสาร์อาทิตย์เลยค่ะ คือไป ไปทั่วเยอรมันใช่ไหมคะ ตอนที่ระหว่างฝึกงาน หลังจากจบฝึกงานมันก็จะว่างอยู่ประมาณหนึ่งเดือนจะไม่ได้หรอกเออหนึ่งประมาณหนึ่งเดือนนี่แหละค่ะเดินก็เลยได้ไปเที่ยวฝรั่งเศส เนเธอร์แลนด์ สวิตเซอร์แลนด์ มีอะไรอีกนะ ออกแค่นี้ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ รู้สึกว่ามันคุ้มมากๆเลยทำวีซ่าอันเดียวคือเชงเก้นได้ไปเที่ยวทั่ว ก็ฝึกงานครั้งเดียวคุ้มมากๆ และก็ได้ประสบการณ์ที่ดีด้วยค่ะ แต่ส่วนมากคือเดินชอบประเทศสวิตเซอร์แลนด์เพราะว่ามันสะอาดมากเลยค่ะ เยอรมันก็ชอบนะคะ แต่ชอบสวิตและสวิตเซอร์แลนด์มากกว่า มาต่อกันที่ fact ที่ หก กันว่าได้มาทำอะไรที่อเมริกา ก็ได้มาเรียนต่อปโทที่อเมริกานะคะ คือมหาลัย Northeastern University ซึ่ง เดินเรียนคณะ Informatics Concentration หรือโฟกัสของเดินก็เป็น Information Security Management ก็เรียนเกี่ยวกับการจัดการเกี่ยวกับ Security ทาง ไอ ที ต่างๆ ก็คือเกี่ยวกับ Security นั่นแหละค่ะ ซึ่งหลังจากเรียนจบมานั้นอ่ะเดินรู้สึกว่าเดินไม่ได้ใช้เลยค่ะ เพราะว่าเดินเขียนโค้ดอย่างเดียว ก็แต่ตอนเรียนก็ รู้สึกว่า เหมือนว่าพอเรียนปโทอ่ะมันก็ต่างจากปตรีมากเลยค่ะก็คือปตรีเรายังมีครูสอนอะไรเงี้ยแต่ปโทก็คือเราต้องทำการวิจัยหรือศึกษาเองนั่นแหละค่ะส่วนมากก็จะเขียนเยอะหน่อยเรียนที่นี่แต่เดินจะเป็นเรียนภาคค่ำแทนก็คือ ตอนเช้าเดินก็จะว่าง <laughs> ตอนคืนเดินก็จะไปเรียนส่วนมากก็จะตื่นแบบใกล้เวลาเรียนคือตื่นเย็นไปเลย แล้วก็ ตอนคืนก็จะไม่นอน <laughs> ตอนที่เรียนนะคะแต่ตอนนี้คือเปลี่ยนแล้วค่ะคือกลับมานอนปกติแล้วก็ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าตอนช่วงที่เดินเรียนก็คือเดินจะไม่ค่อยนอนตอนช่วงที่เดินควรจะนอนเท่าไหร่ก็คือเดินแบบต้องเรียนกลางคืนนั่นแหละค่ะแล้วก็ ช่วงสอบก็ ก็หนักพอสมควรนะคะก็คือจะเป็นบางทีก็มีสอบออนไลน์บ้างหรือจะเป็น ไปสอบในห้องบ้างแต่ส่วนมากจะเป็นสอบออนไลน์เยอะ นั่นแหละค่ะ <laughs> มาต่อกันที่ fact ที่เจ็ดเหตุผลว่าทำไมเดินถึงเลือกเรียนที่อเมริกาเป็นเพราะว่าตอนแรกเดินคิดว่าจะมาเรียนต่อที่เยอรมันหรืออเมริกาอเมริกา แต่คิดไว้ว่าจะมาเรียนต่อที่เยอรมันเลยค่ะข้อแรกคือมันถูกแล้วก็เดินคิดถึงแต่เรื่องเที่ยวแล้วแหละค่ะไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่แต่ด้วยความที่ว่าเราเรายังไม่เก่งภาษาใช่ไหมตอนนั้นก็คือถึงแม้ว่าเดินจะเรียนเอ่อ English Program มาตั้งแต่ตอนมต้นหรือว่าจะเรียน หลักสูตรนานาชาติตอนปตรีแต่ก็ภาษาเดินการพูดเดินอ่ะมันยังไม่ได้เลยค่ะก็คือการอ่านการฟังอ่ะได้ติดอย่างเดียวคือพูดก็คือ <laughs> พูดไม่ได้ค่ะก็เดินก็เลยกะว่าจะมาเรียนภาษาก่อนแต่เดินอ่ะคิดไว้สองที่คืออังกฤษหรือไม่ก็อเมริกานี่แหละค่ะแต่เผอิญว่ามีเพื่อนที่มาด้วยเขาอยากมาอเมริกาเดินก็เลยว่ายังไงก็ได้เพราะว่ามันมีเพื่อนมาด้วยเดินเลยก็เลยมาที่อเมริกาค่ะก็เลยได้มาเรียนต่อภาษาที่อเมริกาและปรับปุบปับไปมาก็ได้เข้ามหาลัย Northeastern นี่แหละค่ะที่อเมริกาก็ได้รู้ว่า ตอนแรกก็คือภาษาอังกฤษเดินแย่มากนั่นแหละค่ะอย่างที่เดินบอกคนที่นี่ก็ก็แบบไม่ค่อยสนใจเรื่อง accent เท่าไหร่นักก็คือสามารถสื่อสารได้ก็ พอแล้วก็คือประมาณนี้แหละค่ะก็เลยอยากให้เพื่อนๆว่า ไม่จำเป็นต้องกลัวมากในการออกเสียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือแค่กล้าๆไปเลยค่ะ ก็อยากสนับสนุนให้คนที่อยากจะพัฒนาด้านภาษาอังกฤษก็ สู้ๆนะคะ <laughs> มาต่อกันที่ fact ที่แปดก็คือเดินอยู่ที่นี่อย่างถูกต้องค่ะคือคือตอนนี้เดินมี green card แล้วค่ะคือเดินทำงานอย่างถูกต้องได้ green card จากการทำงานนั่นแหละค่ะส่วนเรื่องบริษัทนั้นเดินขอไม่บอกดีกว่าเพราะว่าเดินรู้สึกว่ามันส่วนตัวเกินไปก็เดินทำงานเกี่ยวกับทางด้าน ไอ ที นั่นแหละค่ะก็คือเขียนโค้ดนั่นแหละค่ะ มาต่อกันที่ fact ที่เก้ากันค่ะก็คือเดินเป็นคนติดเกมมากๆเลยค่ะคือตอนเด็กๆก็คือตอนม.ต้นใช่ไหมคะโปรแกรม English โปรแกรมของเดินก็คือมันต้องแบกโน้ตบุ๊กไปเรียนซึ่งตอนนั้นน่ะคือเราอ่ะมันติดเกมมากๆเลยทั้งที่บ้านคือมี PlayStation วันใช่ไหมคะเดินก็แบบแอบเอาเกมมาเล่นทั้งๆที่ พ่อห้ามเล่นพ่อซ่อนก็แอบกับพี่ชายอะไรเงี้ยปีนไปเอาอะไรเงี้ยดื้อมากๆแล้วก็ตอนที่แบกโน้ตบุ๊กไปเรียนก็คือเดินอ่ะเอาโน้ตบุ๊กไว้ใต้โต๊ะ โต๊ะโต๊ะนักเรียนนะคะโต๊ะเรียนจะไม่ใช่โต๊ะเรียนธรรมดาคือมันจะคล้ายๆกับโต๊ะคอมนั่นแหละค่ะมันจะมีลิ้นชักที่วางคีย์บอร์ดเดิ้นเอาเมาส์ลากขึ้นมาตรงคีย์บอร์ดแล้วก็วาง คอมพิวเตอร์ไว้ตรงข้างล่างค่ะแล้วเดิ้นก็ใช้เท้าพิมพ์เล่นเกมแล้วก็ขยับเมาส์อย่างโหดเลยค่ะแต่ความซวยก็คืออาจารย์จับได้แล้วก็ยึดคอมค่ะก็คือกรรมตามสนองค่ะน้องๆอย่าไปทำตามนะคะคือไม่ดีเลยค่ะ <laughs> มาต่อกันที่ fact ที่สิบก็คือเดิ้นเคยเกือบตายสองรอบรอบแรกก็คือเอาปลั๊กอะไรไม่รู้ตอนป หกอะไรค่ะเอาปลั๊กอะไรก็ไม่รู้ไปจิ้มปลั๊กไฟก็เลยมีสะเก็ดไฟขึ้นมาดับทั้งอาคารเลยค่ะ สะเก็ดไฟขึ้นมาตรงแถวๆมือก็คือมือมีสะเก็ดไฟดำๆตรงนี้ค่ะ ตอนนั้นก็คิดว่าตัวเองตายแล้วหรือเปล่าแบบว่าจับตัวเองดูมันรู้ตัวอีกทีก็คืออาจารย์ดุค่ะก็คือเฮ้ย เรายังไม่ตายก็ว่าอาจารย์ดุนี่แหละค่ะ <laughs> ก็คืออย่าไปทำตามนะคะเด็กๆ <laughs> มารอบที่สองก็คือเคยขับรถชนสิบล้อท้ายสิบล้อค่ะก็คือตอนนั้นอะแย่งมือถือกับเพื่อนแล้วฝนตกและเป็นวันรับเป็นวันรับน้องด้วยมั้งคือเราเป็นรุ่นพี่แหละค่ะจำไม่ได้ว่าอยู่ปีไหนแล้วแล้วก็เรากำลังไปวันรับน้องก็คือเอาพาน้องไปเลี้ยงอะไรอย่างนี้ก็ ตอนนั้นก็แย่งมือถือกับเพื่อนไปมาไปมาหันมาอีกทีเจอตูดสิบล้อ แล้วเราก็แบบเบรกกระทันหันดีนะขับไม่เร็วไม่งั้นอ่ะเดินตายไปแล้วค่ะก็เลยเบรกทันมาถึงตรงเนี้ยตรงกระจกเนี้ยอันนี้ อันนี้หน้ารถใช่ไหมคะมาถึงตรงกระจกแล้วแบบเรากรี๊ดกับเพื่อนสองคนเลยค่ะมีเพื่อนที่อยู่ด้านข้างๆคือเป็นเพื่อนที่เป็นตุ๊ดนะคะเพื่อนเพื่อนสายเพื่อนที่เป็นอ่าเพศที่สามเหมือนกันก็คือแต่เป็นเกย์ <laughs> ก็กรี๊ดกันสองคนเลยค่ะอ้า แต่ก็รอดมาได้คือเบรกกระทันหันก็คือหลังจากนั้นก็คือเดินเข็ดเลยค่ะก็ เดินจะไม่เดินก็ได้รับบทเรียนมาก็คือไม่ควรเล่นมือถือในเวลาขับรถนะคะก็อยากเตือนทุกคนว่าอย่าเล่นมือถือในเวลาขับรถนะคะเดี๋ยวจะเกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุโดยไม่คาดคิดค่ะ โอเคมาต่อกันที่ fact ที่สิบเอ็ดกันค่ะก็คือช่องของเดินไม่ได้ทำแค่รีวิวอย่างเดียวนะคะคือเดินทำเกี่ยวกับเอ่อสตรีมมิ่งเกมด้วยหรือแม้กระทั่ง vlog ด้วย vlog เดินจะนานๆที vlog ก็คือเดินจะ vlog เฉพาะที่เดินไปเที่ยวเท่านั้นแบบแชร์ประสบการณ์การนู่นนี่นั่นต่างๆนั่นแหละค่ะถ้าเพื่อนอยากให้เดินแชร์อะไรก็สามารถพิมพ์มาได้นะคะเดินจะทำให้ค่ะส่วนสตรีมมิ่งเกมเดินจะสตรีมมิ่งสองช่องทางก็คือทาง Twitch หรือทาง YouTube แล้วแต่เพื่อนๆจะติดตามนะคะชื่อเหมือนกันเลยค่ะฝากติดตามด้วยนะคะก็สำหรับคอเกมตามได้ค่ะแล้วก็ fact ที่สิบสองก็คือเดินเป็นคนที่ชอบเที่ยวแนวธรรมชาติมากเลยค่ะชอบแนว hiking คือเดินไปเที่ยว National Park แล้วก็ชอบมากๆเลยค่ะที่นี่คือวิวสวยแล้วอากาศดีแต่ติดอย่างเดียวคือถ้าไปเที่ยวที่เมืองที่มันมีหมีเยอะมันอันตรายหน่อยต้องมีเพื่อนไปอะไรอย่างเงี้ยเคยไปอยู่แล้วแบบว่าต้อง ตะโกนพูดตลอดเวลากลัวหมีโผล่มาอะไรเงี้ยเราต้องสังเกตดีๆแล้วก็ต้องมีสเปรย์ฉีดหมีด้วยอันตรายมากเลยค่ะแบบ คนเราอาจจะคิดว่าหมีมันน่ารักใช่ไหมคะแต่หมีที่นี่มันอันตรายค่ะยิ่ง grizzly bear หรือหมีดำนั่นแหละค่ะโอ้โห เคยเห็นละตัวใหญ่ๆแบบแต่ตอนนั้นอยู่ในรถเราขับรถอยู่ เลยแบบคนที่นี่เขาบอกว่าห้ามเลย แล้วก็ ที่ที่เดิ้นเคยไปเที่ยวนั้นอะเยอะมากเลยค่ะเดิ้นเสียดายมากเลยตอนที่เดิ้นไปเที่ยวคือเดิ้นไปเที่ยวตอน เอ่อเรียนมหาลัยนี่แหละค่ะคือเดิ้นเที่ยวเยอะมากถ้าเพื่อนๆได้ตาม Instagram ของเดิ้นอะจะเห็นเดี๋ยวเดิ้นจะให้ Instagram ของเดิ้นนะคะส่วนตัวของเดิ้นเดี๋ยวเดิ้นจะเปิดให้เลยค่ะก็เดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้ทีหลังนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเดิ้นอะเคยได้ไปเที่ยว ขออ่านดีกว่าเดี๋ยวมันเยอะมากมารูนเบลที่เมืองแอสเปนอาร์ช National Park แล้วก็เมซาอาร์ช Forest Gump Point เดิ้นก็เคยไปค่ะ Monument Valley เดิ้นก็เคยไปค่ะ Horseshoe Bend เดิ้นไปมาตั้งสองรอบก็คือไปกับเพื่อนหนึ่งรอบแล้วก็ไปกับแม่หนึ่งรอบค่ะแล้วก็ ไป Antelope Canyon Grand Canyon Zion Canyon National Park Bryce Canyon National Park เดิ้นก็ไปค่ะ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ด้วยนะคะ Grand Teton Grand Teton National Park เดิ้นก็เคยไปค่ะถ้าเดิ้นพูดออกเสียงไม่ถูกก็ขอโทษด้วยนะคะใครรู้ก็พิมพ์มาบอกได้ว่าเดิ้นพูดผิดนะคะ Yellowstone เดิ้นก็เคยไป Sequoia National Park เดิ้นก็เคยไปค่ะ King Canyon National Park เดิ้นก็เคยไปค่ะ Yosemite เดิ้นก็เคยไปค่ะ Niagara Falls เดิ้นก็เคยไปค่ะแล้วก็มีอีก National Park ที่เดิ้นอยากไปเยอะเลยค่ะก็เดี๋ยวเดิ้นจะตามเก็บทีหลังช่วงนี้เดิ้นทำงานด้วยแล้วก็ทำ YouTube ด้วยเหนื่อยค่ะก็ทำสองอย่างพร้อมกันแล้วมันเหนื่อย ก็ ก็ถ้าเดิ้นไปเที่ยวเดี๋ยวเดิ้นจะทำบล็อกให้เพื่อนๆดูนะคะ อ๋ออีกอย่างที่จริงอ่ะเดิ้นอยากจะทำรีวิวเกี่ยวกับสินค้าอื่นด้วยนะคะไม่ใช่สินค้า Apple อย่างเดียวค่ะคือเป็นสินค้า ไอ ที อื่นอย่างคอมพิวเตอร์อย่าง เกมต่างๆหรือสินค้าต่างที่เกี่ยวกับ ไอ ที เดิ้นอะอยากทำมากเลยหรือจะเป็นยี่ห้อสมาร์ทโฟนอื่นนั่นอยากทำมากเลยติดอย่างเดียวคือเดิ้น งบประมาณด้วยแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาด้วยแล้วก็ถ้าใครสนใจที่อยากให้เดิ้นรีวิวก็บอกได้นะคะคือเดี๋ยวเดิ้นจะพิจารณาดูอีกทีว่ายังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะอ๋อที่เดิ้นบอกไปว่าเดิ้นจะให้ ไอ จี ของเดิ้นก็เดี๋ยวเดิ้นจะขึ้นให้เลยค่ะตรงนี้เห็นไหมคะ น่าจะอยู่ตรงนี้ อันนี้อันนี้ ไอ จี ส่วนตัวของเดิ้นเดิ้นเปิด Public เลยให้เพื่อนๆดูเลยก็ตามไปดูได้ว่าเดิ้นไปเที่ยวที่ไหนมาบ้างก็จะมีเดิ้นถ่ายรูปบ้างเดิ้นเป็นคนชอบถ่ายรูปแต่ทุกช่วงนี้เดิ้นอ่ะหยุดถ่ายเพราะว่าไม่ว่างจริงยุ่งค่ะก็ฝากด้วยนะคะและถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ